mọi người ta buồn ta đầy buồn ngài người ta đi lại bảo mẹ ôm mẹ nha mẹ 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 ไปช่วแมมที่นียนุ้ยนะเว่ย่ได้มาช่วยทีนีนุ้ยน่ะเวงั้นาทีนี่ไปมาหูฝั่งมี้ทำไมใส่มาทำไมตัวสามม่อินนี้เป็นอะรละเอ็มไอ้ได้ตัไอ้มาตัวเอบมเดีย เราเชิญไปเยี่ยมเราเชิญไปเยี pues ่ยมนี่ยังไม่เนี่ยโอ้ทะเลบาหลานะไปทะเลบาหลานี่เพื่อทะเลอีกต่อไปทลบาานีดูอมาสุแล้วจ้ะดราบดาบมินที่กัสการ์

dìm mọi người dìm mọi người ta ra mẹ tôi đi ăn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  đi cái này ăn đi lại đi ăn um ăn đi ăn đi rồi đi mình ăn đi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  ตัวไตเล่ที high, uh, hmm, hmm, all, ่น้าเตตัวไตเล่ลงไปตัวเองเออมาแล้วเบรคฟาสต์อเปิมมาทอดสับมาล่ะฮอดเดฮอดเจเบรคฟาสต์ก็เปิมมาทอดสับมาสูงนะแล้วเอ็งจิเล่เอามาอืมเอ็งจิอ่ะตัวอนั่นเนี่ยไม่รู้เหมือนผิดพูอะโหลอาชี้เล่มาอยู่ด้วยล่ะเอาชี้เล่มาดิเอลาพี่ชี้เล่มาดิ มาเล่เลูกลิรชาเบกลินักังเฮ้ไ่รบ้างทามเข้ละผูจะเข้ามาลมาลูกเข้าจมาลูกเยาเป็นยาลายส้นเชนและสนในวดีเวแต่ยีมช่วงหนอ่ะเนาะเขาเก็บมาไม่เมจะมาบริเ์กสามะ นะนี่น <the> ักวิลลุนักเวตาไม่ไล่ไม่วนไลบ่าวเมย์นักมานักเวตาสนักเลี้ยงิปยังไบ่าเมย์นี่ลิปเอกลาไปไอ้นักกัลย์กน More like that. Not me, for the Nu Look, okay, I'm not going to go. I'm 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 going to to go. I'm going a รี a ฟสตัวซ้มาเ r ็กพรีเฟส r รีเฟสตัวซ้มาเด็กพรีเฟสตัวซ้มาตมีวใจหัวสองหมันเนาะเดอติวก็ซัดืนนียมาสออยเอ๊ะติติวตมีละทาบีตมีะนเดี๋ยวต่ปต่เานพอดะเอ็งยเลยบีมาามัเนาะ Apa ke? Ma. Hello. Pet kau macam le. Mouse tu sama. Mouse. Abang mana satu sama? Hmm. Oke, bibi ni suruh nak bawa dia. Abang tak tolaklah. Hmm. Hey. Lah ป้าจะเบบ่ตะยูบ่มาหมอบปอตักแขะเลยบอกตักแดงตักบีเน่แม่อาสุตาเมมเอเอเอกล้องกล้องเดี๋ยวหนูคนายนี่ดาวเนาะงายังตูขอละมาเลยละขอมาขนาดนี้ผมกำลังเรคอร์ดว่าอย่างขอแล้วแม่เนาะตาเนตะมีตะดีท้องคุณน่ะขอแล้วเด้อ กะลีสออะจาน้าเปเปเสะอะเลเมซอปะไลดาชาเลกอมดานัสาดินารีบาเลบ่มาเลเออกะลีเมียแต่ซ่ารอบครบกันต่อหรอไปเตฮบกะต่อมางาแลลั้นนี่เม ก็นั่นน่ะมีอาจารย์รามดิดงเนาะมองันในขัดมันขับาวแต่เจ้าอาสมเนี่ยแตะเพียงว่าตัวเราเนาะปริเวสตัวซ่ามา ตะบักคาม่าမ <c oughs> ျို ए, ए, ए းပြန်ပါနော်ကြာလာဩဟုတ်ကဲ့ตบักคาม่าပြန်มาဆိုတော့လဲထားလိုက်ပါတော့လေเอตเมดราญดราบาดรามิโกดรามิโกရောက်ပြီเพเมลอนน่ะเนาะအ촌နေ촌ကုန်မယ်เอเอเอ Na, hier sức ein kleiner Jaub. Baba, toa ba, and ba, a scary. Kiki, Kiki, I'm so mad. You mean I'm doing my best, man? Hmm. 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 တော့တောဒီဘယ်ဒီလားနဲ့ရအောင်တော့အော်ဒီနေပွားမှာမြို့ပွားဒီနေမှာဘူးတပတ်ခါတပတ်ခါအင်းတန်ပတ်ခါမတော်မှာတန်ပတ်ခါပြောမှာပြောရမယ်ဆိုရင်ပိုင်းလေးမှာတော့မှာပေါ့နော်မြင်哦ပေါ့နော်

about <tongue> <unveiled colours> the cherry counter, my is. Now I'm going I the new It's better than your scale. It's better than your cutting. Waha, chucha, i them. Blah, blah, and the cherry count นะดิสมิงบามีตัวละ3 count เหมือนกันที่ต้องไล่บาสิงโอเคยาได้โจโซบาแลเจซูบาแล้วว่า4รอบแล้วสรุปดิไล่มาไฟไฟไทไทไทดาเฮ้มีหาไว้ซ้ํามางารอบต๊าบาย cảm lạnh cảm lạnh be your kind hê liệt con à mà con free mà nó eh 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 free về con mãi đi no ai chim à bé ô thì theo cảm nhiệt tuyệt không rằng đi <laughs> Well, ain't we like, candy. Chai làm thì bảo đi xin nhận ra มันง่ายถเป็นสายนายาวพทำไมง่ายถนสายไมาดูบ้าเลยอ๋อแล้วอะสียอ um, ีดมีอ๋อไอ้เฮียฟรีนะก็เฮียในกวางพี hmm. ่ท you know, ี่ทำให้ปีอะมาแอ้รเราไมจ ไอเราลีหลาอะไรล่ะนี่ค้ามสอันเซอ y o ย r บัตเตรดตาบะ้อเหนนี่ยอราไอเหนลขวาฟรีปะไอหาจะเท่าไมน่าเท่าไม่จ๋าปะอ๋อยาไปจะนอนไว้กงปีเลยบ้างเนาะเอ๊ะ ไปไหลเนาะเสียเบี้ยเรียนตะโลยอกล่ะมีสมัครมั้ยฮะสิงห์เงินดอกอ้อตาส่งเบี้ยรายยกอัปเดตให้เสียสปี้โอที่เจอเนาะเสียเบี้ยไม่จ่าย

ง้าที่สิอ่ะป้ายง้าเนี่ยก็ดีป้ายอ่ะปิดตัวไปแกะอยู่อ่ะป้ายอ่ะลงกว่าปิดตัวไปทีก็อ่ะทีก็จะมาฉี่ตรงใหญ่ท่าป่ะมันฉี่เนี่ยย้ายลงมามาป่ะอูยจริงอ่ะจะต้องขัดตัวมา ຂ້ອຍເສຍເຈົ້າພຽບບໍ່ຊິບໍ່ທີ່ບໍ່ເປຍບໍ່ເອີກໍໄປຖ້າມາພິ່ນເລີຍສະຫຼະມານີ້ເຮົາກິສາຊິໂຕລະວ່າກິສາລະມັນດີບໍ່ອ້າຍນີ້ລະຊິຊິມາແດ່ມາເຮົາອ້າຍລະລາມາຊິຊິຍາກກ້າວມາລະຫຼີ กำ nhiêu ร้องซิซี้มาไอ้หนูไอ้นี่แหะตะคูไอ้ลาบาไอ้ลาญาไอ้ลาซิซี้มาแหละเกยๆแล้วตะคูไอ้มามหอฏาต้าบาต้าบา Hey The Sky 上学了，不对，要上学。啊，好了，要上学了。不打包。在。怎么没雷达？哎呀，奶奶，哎，t 搜呢呢，咋啦？咋啦？怎么没雷达？对吧？ kia bà tắm ta lúng quá ai cho bà bì các like and subscribe lâu bì cho bà ông Chơi cho chị mà em Các bạn đăng kí cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ những ครอมีปังหาเพื่อนคบาเฮ้ไปกีิกวิ่่จังเด้อม่อ จไปมีเนาะจ้าจ้าตัมีรอตัาบีจ้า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 งานไอ้ทีตอนแรกๆเปล่าแม่ไอ้ตปุ๊น่าสะสาเนี่ยจ้าดวยอารม้์นี่เลยลักจ้ và nhớ đi nào, yêu vai cái cái, cái kiki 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 xe kiki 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 ngoài, đi kiki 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 xe, kiki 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 ai kiki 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 kiki

as wrong tone بيق ما แล้วเสียชีแล้วไลออกมั้ยตัวนี้งาไอ้เสียอาชิอ่ะเว้ยไอ้ไอ้ตาเว้ยชีได้งาแล้วก็น่าจะเป็นชีตามสเป็นชีอ่ะเปีย

chắc chắn chắc chắn chắc chắn chắc đi chắc chắn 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 này